สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ หนูนาอารีนาค่ะ คณะทำงาน U ทู ที ตำบลนาทอนค่ะ วันนี้นะคะ ทางคณะทำงาน U ทู ที นาทอนมีหนึ่งกิจกรรมนะคะ มาแนะนำก็คือกิจกรรมฟื้นฟูและรักษาระบบนิเวศในชุมชนตำบลนาทอนค่ะ กิจกรรมย่อยนะคะ ก็คือธนาคารต้นไม้ ทุกคนทราบไหมคะว่าธนาคารต้นไม้เนี่ยหมายถึงอะไร ยังไม่ทราบกันทาง U ทู ที มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ในเรื่องของธนาคารต้นไม้นะคะในส่วนของธกสนะคะเราเริ่มมา ในส่วนของเริ่มต้นเนี่ยเราทำในเรื่องของการปลูกต้นไม้ใช้หนี้ก่อนสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกสเนื่องจากว่าลูกค้าธกสของเรามีส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มจะมีเขาเรียกว่าภาระหนี้สินนี้ค่อนข้างที่จะเยอะทางธกสก็มีแนวความคิดในส่วนของการใช้ต้นไม้นะคะมาช่วยในส่วนของการปลูกต้นไม้ใช้หนี้แล้วก็พัฒนามาเป็นในส่วนของธนาคารต้นไม้ซึ่งในส่วนของธนาคารต้นไม้ธกสเนี่ยเราก็ได้มีการรวมกลุ่มกันให้สมาชิกหรือให้ลูกค้าธกสเนี่ยรวมกลุ่มกันเริ่มต้นจากรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจในการเพาะชำกล้าไม้ก่อนนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับกลุ่มแล้วรู้จักต้นไม้ซึ่งสมาชิกแต่ละคนก็สามารถที่จะเอาต้นไม้เนี่ยเอาไปปลูกในหัวไร่ปลายนาซึ่งเป็นการปลูกต้นไม้ในใจคนหนึ่งเรื่องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพัฒนาในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจนี้ให้เข้าสู่ระบบในส่วนของธนาคารต้นไม้ก็คือพัฒนาในส่วนของการใช้ต้นไม้เนี่ยมาเป็นหลักประกันในการกู้เงินของธกสแล้วก็สามารถที่จะยังสามารถใช้ธนาคารต้นไม้เนี่ยมาทำในกระบวนการของการกักเก็บก๊าซคาร์บอนแล้วก็ทำเป็นส่วนของคาร์บอนเพื่อจะจำหน่ายต่อไปในวันข้างหน้าด้วยค่ะ